ตามกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ขึ้นมาจากบ่อเมื่อสักครู่ครับโอ้โหเกือบโดนดันตูดแม่เสียดายไม่มีคนถ่ายคลิปให้ครับ ยอดอัศวินของเรา บ่อทรายเสี่ยแบงค์ซับทรายทองครับ หลังปตท.อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับรอดหรือเปล่าครับต่อไปเอา เรียบร้อยเรียบร้อยล็อกเหลืองล็อกเหลือง โว้ เกมครับ เกม เอา พออย่าดิ้น เรียบร้อยครับล็อกเหลือง เสียตาล game over ครับ น้องฟิล์มมาจอดรอแล้ว โอ้โห จมหนักเลยครับ เอาดันเอาดัน เดี๋ยว งานบริการหน้าดินครับ ดินค่อนข้างน่วมครับจุดนี้ เส้นทางตรงนี้ ดันไม่ขึ้นก็จะหิ้วอีกแล้วครับ เดี๋ยว ไม่ขึ้นครับ ต้องเทครับ ต้องเทดินครับ โอ้โหดันไม่ขึ้นเลย หนักเอาเรื่องอยู่นะ จุดนี้ก่อนหน้าก็เป็นทางด้านของเสียลักติดนะครับแต่ผมนี่เกือบ ติด ฝาท้ายไม่ปิดนะครับ ต้องเทออก ต้องเทออกครับ ไปนู่นแล้ว เปลี่ยนพิกัดเลยครับ จุดนี้ไม่เอาแล้วครับ <laughs> กองนี้ เข้ามาไม่ได้ มันติดหล่ม อ้าว สั้นๆ สวัสดีครับ